สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมทานชนะซึ่งการให้ทั้งปวงและนี่คือธรรมะสู่ความพ้นทุกข์ครับจงแข็งแกร่งแต่อย่าได้หยาบคายจงมีเมตตาแต่อย่าได้อ่อนแอจงมีความกล้าหาญแต่อย่าได้ข่มเหงใครจงอ่อนน้อทมทมตนแต่อย่าได้ขัดขืนจงมีความมั่นใจแต่อย่าได้อวดดีโลกใบนี้สิ่งที่เราต้องยอมรับได้คือความจริงครับสิ่งที่เราต้องเข้าใจคือทุกคนต้องเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราต้องเจอคือนินทาชื่นชมทุกและสุขสิ่งที่เราหนีไม่พ้นคือความไม่แน่นอนพอเราพูดมากเรามักจะขาดสติปากก็จะหม่นถ้าเราพูดความเลวของคนอื่นเราก็จะไม่เห็นความดีของเขาเลยทั้งปากทั้งหน้าก็จะหม่นไปพร้อมๆกันถ้าเราไม่มีอะไรดีเหมือนเขาก็อย่าไปด่าเขาไปว่าเขาอะไรที่ไม่มีสาระก็อย่าไปจำอะไรที่มันทำให้ชีวิตย่ำแย่ก็อย่าไปทำครับ อะไรที่เราควรลืมก็ขอให้ลืมอะไรที่เราควรทําก็ขอให้รีบทําถ้าเรารู้ตัวว่าเรายังไม่มีอะไรดีพอก็ขอให้รีบดวงมือทําเสียเราทําดีก็เป็นพรเพราะพรก็คือความดีครับถ้าทําไม่ดีวสาสนาก็ไม่ดีดีไม่สร้างบารมีก็ไม่เกิดมาไม่มาบารมีก็ไม่แก่กล้าเราทําดีเราไม่ต้องรอใครให้รางวัลครับเราทําดีไม่ต้องรอใครเอ่ยปากชมความดียังคงเป็นความดี ความดีทำแล้วตนไม่เดือดร้อนผู้อื่นและคนรอบข้างไม่เดือดร้อนด้วยครับ